มีของมาใหม่เหรอคะพี่น้ำ
ใช่แล้วจ้า
เป็นอะไรลูกพวกเข็มขัดนวม Sector 7หรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นดิ้วแล้วก็อุปกรณ์ใส่
อ๋อมีเดียว อ๋อที่เหมือนของลูกค้าที่เขามา
ใช่ที่ลูกค้าเขามาถามหาใช่
อ๋อที่ลูกค้าเขาอยากได้วันนั้น
อันนี้เป็นดิ้วขนาด24 นิ้ว
เอาแล้วมีมากี่ขนาดแล้วคะนะ
มี21กับ24ค่ะ21สีดำ
อ๋อ
24สีขาว
นี่21 นิ้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ21 นิ้ว
21 นิ้ว นี่แล้วตัวที่หนูการนี่คือ
ตัวนี้ 24ค่ะ เป็นถุงสี
อ๋อ 24 นิ้ว
ยี่ห้อนี้ใช่แล้วก็มีซองไฟเบอร์ซองพลาสติกให้ด้วย
อ๋อแถมมาเป็นเซตเลย
ใช่ค่ะ อุ้ย
อ๋อแล้วมีกล่องให้ด้วย
ใช่แล้ว
โอ้ยดีเนาะ
แล้วก็เหน็บกับเข็มขัด
แล้วใช้ง่ายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วที่เหน็บก็เหน็บง่ายๆเลยเป็นบานพับ
ใช่เหน็บง่าย อ่ะฮะ
อืม
นี่ค่ะมันก็จะเหน็บอย่างนี้
อ๋อ
ใช่
เออเออดีอะ
แล้วก็มีตัวนี้ ซองไฟฉายรุ่นใหม่เป็นตัวนี้เหน็บได้เหมือนกัน
อ๋อ
ใช่
โอ้ดีเนาะเดี๋ยวนี้
เป็นเหน็บเหมือนกันเลยใช่ มันเป็นซองไฟฉายปลดเร็ว
อ๋อที่เขาเหน็บเลย่
ใช นี่ค่ะ มันก็จะเหน็บประมาณนี้
อืม
แล้วก็มีกุญแจมือที่ลูกค้าถามหาเมื่อวานก่อน วันนี้เข้ามาแล้ว รุ่นนี้
อ๋อเป็นฝาปิด
ใช่แล้วค่ะเหน็บได้เหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ แล้วก็มีดิ้วของแบรนด์โบกี้วัน
อ๋ออ๋อมาด้วยบอกกี้วันก็มีสองไซส์เหมือนกัน
ใช่ ใช่ มี21กับ24
อ๋อค่ะ <laughs> โอ้ยแอดมินฉันเป็นไงคะวันนี้ลูกค้าในเพจตั้งแต่เช้าจัดให้เขา
ปังมากค่ะ
อันนั้นคือรอบแรกรอบเช้าไปแล้ว
หลักสูตร ใช่ค่ะนี่รอบบ่ายจ้า
อ๋อส่วนใหญ่ได้ลูกค้าจากไหนคะที่สั่ง
ก็จะมีปลาจีนค่ะ
อ๋อนี่เป็นหลักสูตร
ใช่ค่ะหลักสูตรล่มจู่โจมค่ะ
จู่โจม อ๋อ จู่โจมศูนย์
สสพ
ลาบที่
ลาบ
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ อุ๊ย เพลงรู้สึกดีงามมากเลยอ่ะ
เพลงอะไรนะปา
ร่ำสุราเหรอคะน่ะ อ้ายน้องปลาชอบ
น้องปา
สหายสุราจ้ะ
เมมแพ็คของสิคะ
ตอนนี้ก็มีเมื่อกี้มีออเดอร์มาอีกหนึ่งชิ้นนะคะ
เออ โอ้โหแอดมินฉันจ้า
เสร็จแล้วค่ะ
และแจ้งขนส่งมาแล้วเหรอคะให้มารับ
บีมเจ๊ถามแจ้งขนส่งมารับหรือยัง รอบสองอ่ะ
แจ้งแล้วค่ะ
แจ้งแล้วเนาะ
ขนส่งแฟดค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวมาสนิทกันสิท่า
นิดหน่อยค่ะ เราสารสัมพันธมิตรทุกอย่างค่ะ
<laughs> สารสัมพันธ์กับทุกขนส่ง
ค่ะ
แวะมารับได้เราไม่ต้องออกไปเนาะมันร้อนด้วยแล้วก็ฝนตก
ใช่แล้วครับ
นี่น้องน้ำก็สนุกสนาน Sector 7
ใช่แล้ว
โบกี้วันมีหมดค่ะทุกแบรนด์นะคะเข็มขัดนวม ดิ้วนะคะลูกค้าต้องการแบบไหนก็ทักเข้ามาได้ค่ะ พร้อมจัดส่งนะคะ โอนจริงก็ส่งจริงค่ะเห็นไหมคะน้องกำลังจัดให้อยู่ค่ะ
บีมจัดของอะไรอยู่
อันนี้เป็นนักเรียนล่มค่ะ
อืม
อันนี้ส่งไปจังหวัดไหนคะน่ะ
อันนี้ไปจังหวัดแป๊บนึงนะหนูดูก่อน อันนี้นครปฐมค่ะ
อ๋อใกล้ใกล้ใกล้
โอ้มาไกลมาไกล
ส่งวันนี้ก็ถึงพรุ่งนี้แล้วนครปฐมอ่ะแล้วเพราะเราของเราส่งไวใช่
ดีค่ะสะดวกเนาะไม่ต้องมาค่ะลูกค้าทักเข้ามาในเพจร้านได้เลยค่ะไม่ต้องเข้ามาค่ะเพราะว่าน้ำมันแพงมากช่วงนี้นะคะ
จริง
ค่าขนส่งไม่แพงค่ะเห็นประมาณไม่เกิน60 บาทค่ะไม่ต้องวิ่งมาเองนะคะค่อยๆคุยกับแอดมินแล้วก็เลือกสินค้าให้ถู
ต้องบอกแอดมินค่อยๆคุยกับลูกค้า
กต้องถูกสเปค เดี๋ยวน้องเขาส่งภาพให้ดูค่ะลูกค้าก็ โอนตังชำระเข้ามาน้องเขาก็จัดส่งค่ะส่งจริงค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณลูกค้าที่ไว้ใจร้านค่ะขอบคุณค่ะ